ล่นน้ำ
We care.
ปีแล้วมีตุ๊กมีเศร้าพอสิ้นปีเก่าเฮาขอลืมมัน ปีใหม่เมืองเฮาสำคัญกึดดีม่วนงันสุขสันต์กันไป
ทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาต่างไปสู่วัดวาปากันฟังเทศธรรม ดื่มด่ำผลบุญอุ่นใจ ห่วมงานบุญสุนทานทำดี ประเพณีคนทรายทั่วไปได้แอวม่วนใจได้ผลบุญนำ ปีเก่าก็ล่วงไปแล้ว ปีใหม่แก้วก็มาฮอดมาเติง ประเพณีปีใหม่เมืองเฮา ทางหนุ่มเฒ่าเฮาล้วนรำเปิง ต่างก็แห่ฟ้อนรำตามเจิง สำราญรื่นเริงร่วมกันเล่นน้ำ
ขอ สวัสดีไปยัง ศิษย์เก่า และก็ศิษย์ปัจจุบันของมหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทอร์นผู้คนนะครับ ซึ่งในช่วงเวลานี้ของทุกปีนะครับซึ่งเป็นประเพณีของต่างล้านนาของบ้านเฮา ศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบัน ก็ตึงจะได้ จัดพิธีหดน้ำดำหัวนะเพื่อกับครูบาอาจารย์ตลอดมานะครับซึ่งในปีนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับกลุ่มทั้งชมรมศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันก็ได้จัดพิธีดำหัวแต่ว่าปีนี้เนี่ยเป็น โอกาสพิเศษนะครับเนื่องจากว่า เรามีเหตุการณ์ที่มันแบบปกตินะครับ วันนี้จึงได้มีการทำพิธีรดน้ำดำหัวแบบออนไลน์ขึ้นนะครับซึ่งครูเองก็มีความดีใจนะที่หมู่เฮาก็ยังได้ระลึกนึกถึงนะครูบาอาจารย์ นะครับตลอดมานะซึ่งในโอกาสนี้นะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีเป็นวันปีใหม่นะครับของหมู่เฮานะครับปีเก่าก็ล่วงไปแล้ว ปีใหม่แก้วก็มาฮอดมาเติงนะครับและวันนี้หมู่เฮาก็ยังไม่ได้ละเลยซึ่งจารีตประเพณีนะครับตั้งใจน้อมนำเอาเอาน้ำสมินขมิ้นส้มปล่อยนะครับ นะครับแล้วก็เครื่องบริวารทั้งหลายนะครับมาดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ แม้ว่าในปีที่ผ่านมา หมู่เฮา อาทั้งหลายอาจจะได้เผลอเลอนะครับล่วงล้ำก้ำเกินบอกว่าด้วยกายวาจาใจนะครับได้อันขึ้นที่ต่ำได้ย่ำที่สูงนะครับ ซึ่ง สิ่งทั้งหลายทั้งปวงนี้นะครับครูก็ขออโหสิกรรมให้กับหมู่เฮาทั้งหลายที่ได้พลั้งเผลอลงไปนะครับฮืออันโทษทั้งหลายเนี่ยหมดสิ้นกันไปนับแต่บัดนี้ แล้วครูก็ขออวยพรให้หมู่เฮาทั้งหลายเนี่ยจงมีความสุขความเจริญนะครับคิดหวังสิ่งใดขอสมปรารถนาหิมาก้าขึ้นนะครับร่ำรวยเงินทองและที่สำคัญขอมีสุขภาพนะครับที่สมบูรณ์แข็งแรงขอให้ครอบครัวทุกคนมีความสุขมีความเจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปตลอดไปเน้อ สวัสดีทุกคนครับ
จำได้พอดีเลย โอเคนะฮะ ทักทายกันกับช่วงรายการอะไรนะ มอฟา วาไรตี้ Online ครับผม
วันนี้ครับอยู่กับพวกเราครับ สามเง่าเต้าอุบ
สามเงาเต้า นี่
อ่า
นะครับ
นะฮะโอเค
ไม่มีซาวประกอบเลย
เอาใหม่อีกรอบ
โอ้ อุตส่าห์แบบว่าเตรียมตัวมาอย่างดี
อ่ะเอาใหม่อีกรอบ อ่ะอ่ะ
วันนี้
อีกรอบอีกรอบ
สามสอง
นะครับ มาพบกับพวกเราครับสามคนกับรายการ
สามเง่าเต้าอุบ
ขอบคุณแฟนคลับทุกท่านเลยนะครับปรบมือหน่อยปรบมือหน่อย
คนละเพจ โอเคครับผมวันนี้ครับงั้นอย่างที่เรามาไลฟ์สดกันนะครับในทุกๆสัปดาห์เนาะวันนี้ครับมีแขกรับเชิญพิเศษมาด้วยนะครับก็คือบอลลี่เอาไม่
พี่โน้ตนะครับเอาเอาผม
ทีละคนใจเย็น
เอาไปเอาไปเอาไป
บอลลี่บอลลี่บอลลี่อ่านะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับ
บอลลี่จาก ซี เอ็ม ทีใช่ไหมครับ
ซี เอ็มที ครับพาณิชย์เมโทรครับวันนี้
ปรบมือ
วันนี้มาร่วมอยู่ในรายการด้วยนะครับ
อ่า นะครับอีกท่านหนึ่งครับ
อาจารย์แล้วล่ะครับ
แนะนำตัว
ต้องแนะนำตัวเองใช่ไหม
ต้องแนะนำตัวเองฮะ
ครับผมก็อาจารย์โหน่งนะครับหรืออาจารย์หลิวนะครับวันนี้ครับติดตามครับว่าเวลาตอกบัตรออกจะเกิดอะไรขึ้น
แต่ว่าเป็นชุดราตรี
โอเคครับถูกต้องวันนี้ต้องดูครับผม
ต้องดูนะครับ
อ่าวันนี้มีอะไรบ้างครับในรายการที่น่าสนใจวันนี้ครับโน้ต
วันนี้นะฮะเรามีข่าวนะฮะ
ครับ
วันนี้ในอดีตนะ
ครับ
วันนี้เขาเรียกวันอะไรฮะ
วันพยวัน
วันพยาวันหรือว่า
ภาษาอังกฤษ
Bigger Day
ฮะ
วันใหญ่วันหลวง
วันใหญ่ออบิ๊ก
พญาวัน
พญาวันนะ
นะครับ
พญาแปลว่า
ใหญ่
ใหญ่นะพญาวัน
นะครับ โอเค
นะ Bigger Day ครับ
Bigger Day
อ่านะฮะรายการวันนี้อาจจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรวาไรตี้นะไม่มีความเครียดอะไรแบบสนุกสนานเนาะเพราะวันนี้เป็นวันสงกรานต์วันสุดท้ายเราเล่นสงกรานต์กันแบบออนไลน์ได้นะฮะตรงนี้ใครที่มีขันน้ำนะ
วาไรตี้ครับ ครับ
ครับ
ภาษาไทยเขาเรียกขันนะกรอก
สลุงน้อย
สรุงน้อยนะฮะตรงนี้ก็สามารถที่จะสาดเข้ามาใน
สลุงน้อย
คอมพิวเตอร์ของคุณได้เลยนะครับ
อาจารย์ลองเอาโฮสอาจารย์คอมไม่โน้ต
อ่า อย่าอย่าอย่านะอย่านะฮะโอโอเคนะครับอ่ะวันนี้ไหนๆก็เข้ามากันเยอะมากเลยโหเป็นการไลฟ์สดที่เยอะมากนะฮะก็ทักทายนะฮะคุณแนนนี่นะแฟนขาประจำของเราเลย
ครับผม อ่าครับผม
โอ้
นะครับ
ได้ข่าวว่าขับรถแถวคูเมืองระวังนะครับ
ทำอะไรฮะ
ระวังโดนจับนะครับ
นะ
เข้ากล่องเข้ากล่องอย่าไปเอาเยอะครับครับผม
ท่านต่อไปท่านต่อไปแฟนตัวยงแฟนตัวยงฮะ
โอ้ยินดีครับผมขอบคุณนะครับสวัสดีแม่เจนด้วยนะครับแม่เจนทักทายเข้ามานะครับผมโอเควันนี้แม่แจงแม่เจนแม่แจงอะไรล่ะแม่เจนนะครับใส่ชุดพื้นเมืองสวยงามเลยที
อ๋อแม่เจ นะ สวัสดีครับแม่
อ่า
เดียวนะครับ
สวยงามนะฮะ
ท่านต่อมาท่านต่อมาครับ
ครับผมเอ่อไตเติ้ลนะครับไตเติ้ลก็เข้ามานะครับผมสวัสดีทักทายไตเติ้ลด้วยนะครับเครื่องเพซื้อหรือยังครับวันนั้น
โอ้ไตเตอร์
เพ
เห็นว่าซื้อเครื่อง
โอ้
ห้าเพห้า
เพ
วิจัยเสร็จหรือยังฮะไตเตอร์
พัน
นะครับผม
อ่า นะฮะ
น้องยูจีนก็มานะครับยูจีนนะครับยูจีนของเรานะครับ
ยูจินยูจินอ่ามาดูกันแล้ว
พี่อ่านก็มาเอาเป็นว่าทักทายทุกคนเลยละกันนะครับ
ทุกทุกคนด้วยนะฮะ
มีอะไรสงสัยมีอะไรอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องของมอฟาหรือรอบรั้วสังคมข่าวสารบ้านเมืองถามกันเข้ามาได้นะครับเรายินดีที่จะหาข้อมูลและตอบให้กับทุกท่านในวันนี้ด้วยนะครับ
ใช่
ถูกต้องครับเราเปิด
แล้วฮะ
Google รอแล้วนะครับสำหรับข้อมูล
อ่า ดี
โอเคครับผมวันนี้มีอะไรบ้างครับโน้ตครับที่บอก
ดีๆดู
อ่าข่าวสารวันนี้เรามีสาระกันนิดหนึ่งนะฮะวันนี้ข่าวสารของเรานะข่าวแรกมาที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่านะครับอ่ะ
ครับผม ครับ เป็นข่าวอะไรครับ
วันนี้ในอดีตนะวันนี้อดีตเกิดอะไรขึ้นบ้างวันที่สิบห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามของเราแต่ในอดีตของเรามีอะไรเกิดขึ้นบ้างไปดูกันนะครับข่าวแรกโอ้สุดยอดมีสาระมากนะฮะต้องขอบคุณเพจขอบสนังด้วยนะฮะตรงนี้
อืม ครับ
วันนี้นะในอดีตก็คือเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาจุดสี่สิบเก้านาทีนะฮะของวันนี้เป็นการครบรอบหนึ่งร้อยแปดสิบปีนะฮะที่ไททานิกจมลง
หนึ่งร้อยแปดปีฮะ
เออหนึ่งร้อยแปดปีนะตรงนี้หนึ่งร้อยแปดปีโอ้ไททานิกจมลงวันนี้ในอดีตนั่นเอง
ครับผมซึ่งความเป็นจริงแล้วไททานิกจมลงในวันพญาวัน
นะฮะ ใช่แล้ว
จมใน ในวันพญาวัน วันใหญ่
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 วันใหญ่นั่นเอง
Bigger Day Bigger Day
นะฮะก็คือเวลาจมจริงๆก็คือเวลาตีสองยี่สิบนาทีนะเรือจมลงไปนั่นเองนะตรงนี้นอกจากนั้นนะฮะก็ยัง
ครับผม ครับผม สถานการณ์
ยังยังยัง
ยังน่าสนใจช่วยพัฒนาของอะไรนะไททานิก
อ่าใช่ช่วงช่วงไททานิกอยู่นะฮะ
อ่า ครับ
รู้หรือไม่ว่าเวลาตีสองนะครับของวันที่สิบห้าเมษายนเมื่อหนึ่งร้อยแปดปีก่อนนะฮะหากเรือไททานิกไม่จมนะครับจะเป็นช่วงเวลาที่ตามเข็มนาฬิกาในฉากที่โรสและแจ็คนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ได้เดินมาเต้นรำกันร่วมกันนะในโลกภาพยนตร์นะในโลกภาพยนตร์นะครับเวลาตีสองนั่นเองเนาะโอ้โหนะ
ครับผมครับ สุดยอดเลยนะครับ
ปรบมือหน่อยฮะ
ก็คือเป็นวันนี้ใช่ไหมฮะสิบห้าเมษายนของเมื่อหนึ่งร้อยแปดปีที่แล้วนะครับผมก็ย้อนกลับไปวันสำคัญเห็นว่าวันนี้มีเป็นวันเกิดของใครนะครับอีกคนนึง
เป็นวันนี้วันนี้ ที่แล้วนั่นเอง เอมม่าวัตสันนะ
เอม่าวัตสันนะครับผมเสียดายช่วงนี้ปิดไปวัตสันนะครับ
มาแม่มดตัวน้อยของเรา
นะครับ
ไม่ขายของไป
โอ
เขาเคอร์ฟิวนะ
้
เออใช่ครับ
ครับ
เอาไม่ใช่นะ
เหมือนเขาเหงากันสามคนอ่ะ
ชอบเอฟเฟกต์นี้มากเลย อ่าโอ้โหคนดูเยอะอยู่นะฮะตรงนี้
โอเคครับผม
อ่า
และ
มาดูที่ประเทศไทยมาดูที่ประเทศไทยอ่ะ
หมดหรือยังโอเค มาดูของไทยกันดีกว่าอันนี้ของฝรั่งครับวอลลี่
ครับ
ของไทยก็มีเช่นเดียวกันแต่ของไทยเขาบอกว่าพบไหปริศนา
โอ้โห
นะครับผมเป็นไหโบราณครับวันนี้ครับแล้วชาวบ้านเองไม่เชื่อครับ
อ่า อ่า
ไปเปิดดูไหโดยไม่ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทาง
ฮะ
เกิดอะไรขึ้นครับอาจารย์
มีอันเป็นไปครับดูจากข่าวในรูปนี้เลยฮะเห็นไหมครับเนี่ยโอ้โหสุด
โอ
โอ
ยอด้ครั้บ
เนี่ยต้องขอขมาเจ้าที่เจ้าทางก่อน
ต้อง
ต้องขอขมานะครับถึงขั้นล้มระเนระนาดกันเลยทีเดียวนะครับ
นะ
น่าจะยกนะครับน่าจะยกสุด
ยกสอง
ขอบคุณนะครับสำหรับของเพจพูดก็ถอบสาบเมืองได้ไงด้วยนะครับสำหรับภาพนี้นะครับ
อันนี้คือน้ำขาวครับอาจารย์โน
เอาเลยฮะ โอเคนะครับก็
โอ้โอ้อันนึง
ขำๆกันนะครับผมเป็นภาพนะฮะ
ขำๆนะฮะซึ่งน้ำขาวนี่ก็จะทุกๆปีใหม่นะครับเขาก็จะ
ครับผม
ทำกันชาวบ้านก็จะทำ
ใช่
เขาเรียกว่าเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้าน
กันนะครับ ถูกต้องครับ
อืม
นะครับ
ถ้าถ้าแบบภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า
ไวท์วิสกี้
ไวท์วิสกี้
ไวท์วิสกี้นะครับอ่าโอ้มัน
อ่านะครับผม
น้ำขาว
เราไม่สามารถออกอากาศได้หรือเปล่าฮะตรงนี้
ไม่เป็นไรฮะเป็นความรู้เก็บเล็กๆน้อยๆ
ไปดีกว่า อ่ะ
ภูมิปัญญา
นะไปดีกว่าไปดีกว่า
ภูมิปัญญา
อ่านะวันนี้มากับพี่บอลลี่เนาะเป็น
ครับ
คนคนดังของทางเชียงใหม่เลยก็ว่าได้นะครับตรงนี้
ฮะ ขนาดนั้นกัน
นะคนสัปปะตองนี่คุณรู้จักกันทั้งอำเภอแล้ว
อ่านะครับ
ครับ
นะ
ทั้งหมู่บ้านนะฮะเพราะ
เป็น
ทางหมู่บ้าน
ว่า
ผู้ที่เชี่ยวชาญเรื่องของจิ้นหมาโดยเฉพาะ
ถูกต้องครับ
นะครับผม
เออดีกว่าไปจอใหญ่ไปจอใหญ่ดีกว่า อ่านะตรงนี้นอกจากนี้พี่บอลลี่ไม่ได้มาแค่เรื่องของความบันเทิงวันนี้เท่านั้น
ถูกต้องครับ
มีข่าวสารอะไรมาฝากอ่ะ
ครับ
วันนี้นะครับมีข่าวสารมาฝากนะครับสำหรับ น้องๆนะครับที่อยากให้มีญาติพี่น้องหรือใครก็แล้วแต่นะครับอยากจะเรียนในส่วนของสายอาชีพนะครับพรุ่งนี้ครับก็จะไลฟ์สดนะครับกับรายการ ซี เอ็ม ที พาณิชย์เมโทรนะครับไลฟ์ก็จะ ทุกวันพฤหัสนะครับเวลาบ่ายโมงครึ่งเป็นต้นไปนะครับก็จะพบกับทีมงาน ซี เอ็ม ที นะครับให้ข้อมูลเกี่ยวกับ การเรียนสายอาชีพนะครับทั้งภาคปกติและภาคบ่ายนะครับซึ่งเป็นสำหรับคนทำงานนะครับภาคบ่ายเนาะก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับพรุ่งนี้ก็จะไลฟ์สดนะครับ
อ่า อืม เอาอย่าง อ่ะ
และที่สำคัญครับอันนี้ครับเป็นข่าวที่อยากจะฝากประชาสัมพันธ์นะครับไปให้ไกลที่สุดเลยนะครับเพื่อที่จะให้คนเชียงใหม่นะครับที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับมารับข้าวกล่องครับในวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด เมษายน
โอ
นะครับเวลา
้
สามโมงนะครับเป็นต้นไปนะครับสาดน้ำใจให้เชียงใหม่ชุ่มชื่นนะครับที่หน้าวิทยาลัยพาณิชยการเชียงใหม่ก็ใครที่สนใจนะครับอยากจะสมทบทุนนะครับหรืออยากจะเอาข้าวกล่องมาร่วมบริจาคด้วยกันก็ขอขอเชิญได้เลยนะครับวันศุกร์นะครับนี้เนาะ
โอ
ครับผม
ครับผม้
ปีสี่
สุดยอดเลยนะครับก็เรียกว่าเป็นกิจกรรมดีๆนะครับในเรื่อง
ครับ
อ่ะ
ของการช่วยเหลือเนาะ
ครับ
มาตรการเยียวยาโควิด สิบเก้า ในช่วงนี้ด้วย
ช่วย
นั่นเอง
นะครับ
กันคนละไม้ละมือนะครับ
โอเคครับเมื่อกี้คนกลางนี่เป็นพรีเซนเตอร์ของ โฟร์ เอส สร้างสรรค์คนทำดีด้วยใช่
นะฮะไหน
ลุงป๋องฮะ
ไหมครับอาลุงป๋อง
โอ
รอง
นะครับ
้
ผู้อำนวยการฝ่ายชุมชนสัมพันธ์ของ
ก็สัก
โฟร์เอสอีกแล้วครับ
โอ
อ่
ท่าน
้
า
พออย่างอันอย่างก็อยู่ตามร้านปะยา
อืม
เราขอลุก
สวัสดีครับลุงป๋องสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เข้ามาทักทายด้วยหรือเปล่าฮะตรงนี้อ่ะ
นะครับ
นะเอามีมีคอมเมนต์เข้ามามีคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะฮะ
อ่าครับผมทักทายสวัสดีอาจารย์หน่อยด้วยนะครับผมน้องกุ้งก็มานะครับน้องกุ้งก็มาสวัสดีปีใหม่สามมุมอะไรเนี่ยสามมุมสามมุมเจ้า
สามมุมสามมุม
เออ
สามหนุ่มสาม
แมงมุม
สามหนุ่มสามมุมหรือเปล่าพี่หน่อยนะครับผมสวัสดีด้วยนะครับพี่หน่อยขอให้พี่หน่อยสุขภาพแข็ง
มุมอ่า
อืม
แรงร่างกายสมบูรณ์นะครับห่างหายจากโควิดนะครับ
น่า
อ่านะครับ
นะครับตรงนี้ก็ขอบคุณด้วยนะ
นะครับ
อ่ะโอเควันนี้วันนี้นะ
ครับ
ครับ
นอกจากเราจะมีข่าวสารอะไรมานำเสนอแล้ววันนี้เรามีอีกหนึ่งช่วงรายการนะ
ครับ
ครับผม
ตรงนี้เนาะเป็นรายการของการ cover เพลงนั่นเองนะครับ
อ่า
วันนี้คือเจ้าประจำของเราเลยส่งคลิปเข้ามาให้เราแบบถือว่าเป็นคนเดียวเลยก็ว่าได้นะฮะตรงนี้
ครับ ใครครับวันนี้ครับ
น้องหนึ่งฮะนักศึกษาคณะนิเทศศาสตร์นะครับนะ
อ๋อ น้องหนึ่งใช่ไหมฮะ
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
อ๋อน้องหนึ่ง
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
น้องหนึ่ง
ครับนึกว่า
อันนั้นน้ำหนัก
น้ำหนัก
น้ำหนึ่งตอนนี้เป็นน้ำหนักไปแล้วนะฮะ
ครับผม
นะฮะวันนี้
ก็เข้ามาทักทายได้นะครับท่านหนึ่งมา
มีเพลงเพราะๆมีเพลงเพราะๆนะฮะมาฝากกันนะโอเคเนาะถ้าตอนนี้พร้อมแล้วนะฮะสำหรับคนที่เข้ามาฟังในช่วงไลฟ์ของเราไปฟังเพลงของน้องหนึ่งกันเลยครับผม
ครับ
กำลังมาเนาะกำลังมาเพลงกำลังมาอ่าขึ้นแล้ว
มีวาฬตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำสวงอุรากว่าที่เคย มันพยายามตามรักสามเชยแต่สุดท้ายต้องมาเกยตื่นน้ำตายจงจำไว้ ว่ารักใคร อย่าทำให้ใจต้องเจ็บ และโปรดจงจำไว้ ทำไมถึงเสียใจ เพราะเราทำตัวเราเอง รักก็คือรักหลงก็คือหลง จะถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ ว่าฉันนั้นเป็นวานที่เกยตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล
ปรบมืออ่านะเพราะมากเพราะมาก
เพราะมากครับน้องหนึ่งครับเพราะอะไรถึงร้องฮะ <laughs> พูดเล่นฮะเพราะจริงๆ
เดี๋ยวไปแกล้งเขานะฮะ
ความจริงแล้วน้องหนึ่งนี่ก็เป็นศิษย์ปัจจุบันของนิเทศนะครับของคณะ
ครับ
นิเทศศาสตร์
นิเทศศาสตร์ของเรานะครับ
นิเทศศาสตร์เราด้วยนะครับก็
เชิญนะครับ
เป็นทีมงานคณะตลกของผมด้วย
ครับผม
ครับ
อยู่ในทีมสามงามเต้าอุ๊ก
ใช่
สาม
เหมือนกันนะครับเป็นลีดราชนิกูลสมัยปีห้นึ่งใช่ไหม
โอ ครับครับ
ครับผม
นะฮะก็น้องหนึ่งนะฮะอันนี้ต้องบอกว่าวันนี้มีแบบโอเคมากเลยในการในการไลฟ์วันนี้ฮะเวลาอาจารย์โน้ตไลฟ์เนี่ยประมาณสามคนนี้ก็ดีใจแล้วนะฮะ
ครับผมวันนี้สิบสองคนครับเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะมีดาจิมรักไผ่ครับวันนี้เป็นแขกรับเชิญ
เงา ดาจิมเป็นใครครับผมไม่รู้จักครับเนี่ย
เดี๋ยวโอ้ได้จิมเขาเปล่า
เดี๋ยวเรียกว่าดาจิมเรียกว่าโจอีบอย
อ๋อโอเค
โจอีบอยนะฮะก็ยังบอกไปเนาะ
ถ้าดูถ้าดูไม่ดีเหมือนนั้นนิก
ครับ
อาจจะมีหลายคนที่เลยนักศึกษาอะไรต่างๆเข้ามาดูกันเยอะมากนะฮะเวลาอาจารย์โน้ตไลฟ์เองเศร้ามาก
ดีดูใช้เพียงแต่
อ่าโอเคโอเคไปช่วงต่อไปของเราเลยนะฮะ
ครับ
เปิดไมค์แล้วใช่ไหมเนี่ยเปิดแล้วอ่าไปช่วงต่อไปของเราในช่วงนี้หลายคนชอบมากเลยก็คือช่วงถามมาต่อไปอ่านะฮะวันนี้พิเศษสุดนะฮะเรามีการสามารถโทรเข้ามาหาเรื่องที่รายการเราได้
ครับผม ครับผม อ่ะ
อ๋อ
ครับผมโทรมาหาเรื่อง
โอเคโอเค โทรมาได้เลยนะครับ
อันนี้ไม่ต้องใช้เลยฮะไม่ต้องใช้เอฟเฟกต์ในคอมเลยนะฮะอ่าโทรเข้ามาหาเรื่องเราได้เลยเบอร์นี้เบอร์จริงนะครับศูนย์ แปด ห้า สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
แค่เบอร์ก็กินขาดแล้วครับ
อ่านะครับสุดยอดนะครับ
สุดยอดนะ ทักทายกันเข้ามาได้นะครับตอนนี้นะครับมือถือของเรานะครับ
ชอบเอฟเฟกต์ตรงนี้
standby รออยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของอะไรก็แล้วแต่นะครับ
อ่า
ทักทายมาเลยครับตอนนี้ครับศูนย์ แปด ห้า สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับผม
โอ้โหเบอร์
นั่นเอง
อ่า
กับช่วงหมอปลาถามมาต่อไปสอบถามเกี่ยวกับกับเกี่ยวกับการเรียนต่อที่มหาลัยไฟเทิร์นนะครับหรือการสมัครเรียนหรือทุนการศึกษาต่างๆและปัญหาต่างๆปัญหาในชีวิตก็ได้นะครับตรงนี้
ครับผม
โอ้โห
โอ้โห
รู้สึกว่า
สุดยอดฮะ
สุดยอด
ตอนนี้ฝนตกหรือเปล่าครับ
มันฝนตกมืดมืดฮะมืดมืด
เขาเรียกว่า ครับผมคือมืดๆเพราะอะไรรู้ไหมฮะ
เพราะอะไรฮะ
เพราะฝนตกขี้หมูไหล
คน ยัง
น่ารักแต่ใสๆมาพบกัน
คนใสๆมาพบกัน
นะครับผม
ครับใครมีคำถามนะครับก็สามารถถามเข้ามาได้เลยนะครับใน
นะฮะ
ครับผม
แชทตอนนี้เรา standby รออยู่นะครับ
ใช่ฮะ
ทักทายน้องแมวด้วยนะครับวิสุดานะครับเข้ามานะครับทักทายน้องยิ้มด้วยนะครับน้องยิ้มช่วงนี้ก็เล่นเกมกันเยอะมากนะครับเห็นในหน้าวอลนะครับ
กดแทบไม่ทันฮะ
กดไม่ทัน
กดไม่ทันเลยทีเดียวนะครับ
นอกจาก Netflix ของเขาแล้วที่เขาแชร์ตลอดนะฮะตรงนี้
ถูกต้องนะครับ วางเกยตื้นชอบชอบใช่ครับพี่หน่อยครับวางเกยตื้นนะครับผม
อ่า ตอนนี้นะฮะอยากให้ทุกคนรีบโทรเข้ามาเลยเพราะว่า
ครับ อ่า
ไฟจะดับนะ
แต่ก่อนโทรนิดนึงครับแจ้งล่วงหน้าไปนิดนึงนะครับเพราะมือถือหมดครับตังหมดครับต้องเติมตังก่อน
ยิงเข้ามาไม่ได้นะฮะ
ถ้าเกิดว่ารายการตัดไปเฉยๆไม่ต้องตกใจไฟดับนะครับ
อ๋อครับผม
ไฟดับนั่นเอง
นะ
นะเอานี้มากันครบ
เอางี้แล้วกันครับถ้าจะให้ดียิงเข้ามาครับแล้วเดี๋ยวเราโทรกลับไปก็ได้ครับผม
เราจะยิงไปแล้วก็ยิงกลับยิงไปยิงกลับยิงไปยิงกลับอะไรประมาณนี้
ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับทั้งวันนะครับผม
อ่า
ทักทายน้องธิดารัตน์บัวสวงด้วยนะครับน้องเจนนี่นะครับน้องเจนนี่บอกเดี๋ยวจะเอาไปสาดใส่เนอร์เอาอะไรสาดดีครับน้องเอาเงินดีกว่าไหมเอาเงินมาสาดให้พี่ๆหน่อยแล้วนะครับผมก็สวัสดีวันสงกรานต์ด้วยนะครับน้องธิดารัตน์นะครับอ่า
ตรงนี้อ่ะ
คุณวัชราพรนะครับ
ครับผม
ไปเล่นน้ำสงกรานต์กันตั้งใดเจ้า
อ่านะครับผม
อ่า
อ่าช่วงนี้อยู่บ้านนะ
อยู่บ้านครับเล่นน้ำอยู่บ้านอย่างเดียว
อยู่บ้านอย่างเดียวเลยครับ
เนาะ
หมู่บ้านอย่างเดียวไม่ได้นะฮะต้องเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเว้นระยะสองเมตร
ถูกต้อง
นะครับ
สองเมตร
ครับผม
ตรงนี้
แล้วเรานั่งสักใกล้เลยฮะ
นะครับแทบจะเบียดกันอยู่แล้วครับตอนนี้
อันนี้เป็นเอฟเฟกต์ครับจริงๆเรามันมีเห็นไหมช่วงกลางเนี่ยเราตัดออกอ่ะจริงๆอยู่
เป็นเอฟเฟกต์ เราตัดออกนะครับ
โอเค
นู่นนะหน้าปากซอย
เราอยู่คนละที่นะครับแล้วเรามา
อ่า
ความจริงเราต่ออินเทอร์เน็ตจากบ้านใครบ้านมันนะครับแล้วมาเชื่อมกันที่นี่
ถูกต้องฮะเราไม่นั่งใกล้กันนะครับ
อ่าถ้านั่งใกล้กันเราวิ่งหนีแน่นอน อ่ะพอละพอละสิบสามคนเลยนะฮะสวัสดีน้องเอ่อ
โอเคครับน้องพิมชนกอ่าใบตองมาแล้วน้องพิมชนกบอกสวัสดีปีใหม่เมืองเจ้าปันปอนปันปอนให้หน่อยเจ้าอ่านะครับผมอ่าบอลลี่
ใบตองอ่ะ ปอนปอน บอลลี่บอลลี่อ่ะ
ปันปอนสักหน่อย
ชุดได้ชุดได้ตรงนี้
สัพเพเทย
ใจละใจละใจละ
เมมจารานิตุเจ้าละ
ใจเย็น
นะครับขอให้นะครับมีความสุขกันทุกคนเลยนะครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะครับอยากให้โควิดนะครับขอให้โควิดไม่เข้ามากล้ำมากาย
ครับ ครับ
นะครับให้ขยับไปไกลๆขอให้ร่ำรวยเงินทอง
ครับ ครับ
ขอให้เงินไม่บิดเหมือนโรคโควิดนะครับสาธุ
อ่านะ
อ่านะครับ
ขอโควิดหายไปภายในไม่กี่ชั่วโมงนี้เลย
อ่าเยี่ยมเลยครับ
นะครับ ชอบจริงๆเอฟเฟกต์ตรงนี้
โอเคนะครับมีอะไรที่อยากจะพูดคุยแลกเปลี่ยนก็ทักแชทมาได้หรือ
นะครับ ทักแชทมา
ทักมาเลยครับ
จะโทรมาก็ได้นะครับ
โทรมาก็ได้
โทรมาได้โทรได้จริงๆเบอร์นี้ไม่ได้โกหกนะศูนย์
โทรมาเลยนะครับตอนนี้
แปด ห้า สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะตรงนี้
ครับผมเป็นเบอร์พิเศษเลยของรายการนี้เท่านั้นนะครับ
เบอร์พิเศษ ของรายการนี้ไม่ได้เปิดง่ายๆนะครับเบอร์นี้ยังไงฮะ
นะ มาครับมามามา
ครับเชิญครับตอนนี้ทักมาได้
มาหาย
มีไหมมีไหม
เลย
ยังไม่มีโทรเข้ามานะฮะตรงนี้รอรอรอโอ้โหเงียบเหงา
เล่นเองชม
เหงา
นะ
ช่วงนี้เป็นไงบ้างครับอยู่ที่บ้านทักทายกันมาได้นะครับอยู่ที่บ้านเหงาไหมอ่านะครับ
กว่าเดิม
อืม
อ่าพูดคุยกันนิดนึงนะครับ
อยู่แถวไหนนะฮะตรงนี้นะ
ครับผม เอาเป็นงี้ก็ได้ครับแถวบ้านท่านฝนตกหรือยังตอนนี้
เยอะยัง
อ่า
ทักกันเข้ามาหน่อยดีกว่านะครับ
เออนะ
ทักมาบอกกันได้นะครับว่าตอนนี้ที่ไหนฝนตกแล้วบ้างเพราะว่าเมื่อ เมื่อเมื่อวานนะครับก็เห็นหลายๆคนเอาลงเฟซเนาะเพื่อนที่
อืม
ครับ
อยู่ในต่างอำเภอนะครับพายุลูกเห็บลง
ครับ อืมครับ
นะครับโอ้ก็สร้างความเสียหายพอสมควรนะครับก็ทักมาบอกกันได้นะครับแบ่งปันข่าวสารให้กันนะครับ
อืม
โอ้มาแล้วครับมีสายแรกโทรเข้ามาแล้วนะครับ
เราจะเปิดลำโพงแล้วแล้วตื่นเต้นมากเลยนะฮะ
เบอร์ดีแท็ เข้ามาแล้วนะครับ
เบอร์ดีแท็ก
ขอรับสายแป๊บนึงนะครับ
ไม่แน่ ลองลองลองดูก่อน
โอ้เอาจัดรายการเนี่ยไปก่อนจัดไปก่อน
อ่ะโดก็นึกว่าเป็นสายที่เข้ามาจริงๆไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเหงาเลยนะฮะเราเปลี่ยนเก้าอี้หลบไปนิดหนึ่งนะครับเก้าอี้พับไม่ได้นะตรงนี้
ครับ อาร์มแรงจริงกดหนึ่งน้ำพุกดสองรถดับเพลิงนะฮะคงจะกดสองดีกว่านะครับ เอารถดับเพลิง
อ่า
โอ้ มีเกสโทรเข้ามาครับ
บอกว่า
เมืองไทยประกันชีวิตครับ
โอ้เขาเป็นห่วงเรานะสามคนนะตรงนี้เราจะอาจจะใกล้กันเกินไป
เอาว่า
เขาเขาดูรายการเขาบอกว่าพี่เป็นห่วงน้องมากเลยนะคะนั่งใกล้กันก็เลยจะขายประกันโควิดใช่
เสี่ยง
อย่างที่บอกนะฮะจริงๆแล้วเป็นเอฟเฟกต์อย่างนี้
<laughs>